เด็กกับน้ำเป็นของคู่กัน หาทางอะไรได้บ้างเนี่ย หาทางแล้วเล่นทางไหนต่อ อ่า ไปใส่น้ำบัง เล่นน้ำเถอะเบิ้งแล้วนี่นี่เถอะเบิ้ง เล่นน้ำเถอะเบิ้ง น่าน เออ เออ อะไรเล่นยัง เล่นน้ำโอ้ย่านเปียกติ เปียกเลยนั่น แอะแอะ <laughs> น่ะ อาเตะ เออของคู่กันค่ะ เออ เออ อ่าอ่าอ่า กลับมาใหม่บัดนี้ เออ เออ ขึ้นมา เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ได้บัดนี้ น่ะ